สวัสดีจ้า
มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเก็บเห็ดคือเก่าค่ะ ไปน้องไก่เก็บ เก็บ เก็บ เก็บเห็ดออกอยู่ใต้ต้นหมากกอ ดอกพอดีงามเลย น่ารักดีมากเลย โอ้ ต้นนั้นหักอันนั้นเนาะ ดอกก็จะประมาณพอดีแกง พอดีมีแข้งมีขา คอยเก็บเอานี่ละ ไม่ต้องฟ้าวดอก บ่มีสร้างดอก <laughs> อะไรไปเก็บทั้งหมด เก็บอยู่หัวไฮ่ไปหน้าเจ้าของ ดอกพอดีเลย โอ้ย ดอกนี่แม่ งามค่ะ เห็ดก็จะเพิ่งออกเนาะ ยังบ่ออกหลายเห็ดก็เลย ดู เป็นจุ่มเลยนี่ จุ่มนี้มีสามดอก ฝนบ่ตกใส่มันก็เลยงามเนาะ เมื่อคืนนี่ฝนบ่ตก พ่นลิ้นนี่แหละเมื่อคืน งามพอดีแกงเลยนี่ ไป หมู่เดียวก็สินาพอแกงแล้วนี่ หมู่หนึ่งก็พอแกงนี่ เห็ด โอ้ คุณน่ะ พอเป็นไข่พวกมันนี่ขึ้นมา น้องจ้อย น้องกันเอ้ย คุณน่ะ ปาดดินออกพร้อมโลด สะอาดสะอาดมันจังล้างง่าย ไข่ นี่ก็กำลังเป็นไข่นะคะ กำลังเป็นไข่ กำลังขึ้นดิน กำลังมุดขึ้น เอาเจาะมันนี่ เอา โอ้ หยังเจาะวะนี่ หนอนเจาะ บ่งลงแล้ว บ่เอาดอก ฮะ ละโงกเหลือง ล้างออกนั่นแหละ ฮะ พุ้นน่ะ จ้อย พุ้นน่ะ สองดอก พุ้นน่ะ ป๊าด สองดอกนี่ไหม เห็ดระโงกขาว อันนี้เห็ดระโงกขาว ปาดดินเอาก่อน ค่อยล้างง่าย ถ้าล้างแกง โอ้ ล้างง่าย
แม่กับลูก
โอ้ คักค่ะวะ ดอกนี้เอานำกันใส่กะต่าเฮา เอาละ ป๊าด ใส่มีดอีกบ่ หามึงดู จอย จอย อันนี้ยังเป็นไข่อยู่ลูกนี่ นี่ พุ้นน่ะ มองให้พี่น้องเฮามองด้วยนี่ พุ้นน่ะ
เอามันบ่
โอ้ย อยู่ให้ไงก่อน สำหรับเบิ่งในกำลังผุดขึ้นละ เดี๋ยวพุ้นน่ะ เอ้ย แม่นเบิดเลยพุ้นน่ะ
ถ้าดินแตก
พี่ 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 นี่ค่ะนี่ แม่นเบิดเลยนี่ นี่
นี่นะ
กำลังผุดขึ้นนี่ นี่ นี่ เห็นบ่นี่ ป๊าด จุ่มนี่ สามไข่พุ้นน่ะ กำลังโผล่ขึ้นพุ้นน่ะ นี่ก็แม่นเด้อนี่พุ้นน่ะ ป๊าด พี่ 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 พี่พุ้นน่ะ แม่นเบิดเลย
นี่นั่น
พุ้นน่ะ
เหยียบซะเนาะ
พุ้นน่ะค่ะนี่ แต่เฮาบ่เก็บดอก มันกำลังอันนั้นเนาะ กำลังขึ้น
เหยียบไม่เหยียบ
โอ้ เหยียบซะนะ มาพี่ มาพี่ พุ้นน่ะ มาพี่ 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 นี่เดี๋ยวดอกนึงนี่ อันนี้ดอกเหลืองนี่ ดอกเหลืองดอกน้อย เอ้า คือทรงบ่งามแท้นี่
นี่ยังกินมันแล้ว
จังหวะยัง
กินแล้ว
ไป ย่างต่อลูก เบิดละบ่เนาะ ไปยัง
เอาผู้ใดเตะ
ป้า อีหยังเคยมาเหยียบนี่ หมาคือคนนี่ คนเหยียบนี่ จอย
เอาบ่นี่เฮ็ดหยัง
เห็ดตรงฝน โอ้ พุ้นน่ะ
เอาแล้วมันยังแห้ง สีนี่
อันนี้เห็ดต้องฝนเด้อนี่ เห็ดต้องฝนก็แซ่บคือกัน ไปแกงใส่หน่อไม้ น้องกันกระตามา เห็ดต้องฝนไป ดอกน้อยมันแห้ง ไปนำกันละ เอาดูนำกัน
แม่เห็ดหยังนี่
เห็ดอะไร เห็ดผีเบื่อ
เห็ดตะไคร้
ไหน
ไหนนะ
ไหนเอามาดูสิ โอ้ เห็ดตะไคร้หอมนะเนี่ยนะ ไหนดูสิ มันหอมดีวะ น้องกัน หอมหอม ดูดูกัน เห็ดตะไคร้หอมนะ
แม่ก็โยนใส่ให้
นี่ก่อน เอาพี่ เอาพี่ เจ้าเห็นเอาเนี่ย พ่อเจ้าเก็บแล้วบ่เมื่อวานนี่ ว่าเก็บไปเลย เห็ดนี่ค่ะ เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งนั่น เก็บแล้วนี่ค่ะ ไป ไปมองพูนบาดนี้ ก็ดอกน้อยดอกหย่อยแท้อันนี้ เขียนกันเด้อ โอ้ บานแล้วนี่ โอเค
เด้ไข่
ไข่ก็กำลังออกค่ะดิ ไข่ก็กำลังมี ไข่ก็กำลังไข่
นี่มันกำลังเห็นหัว
โอ้
หัวเหลืองอะ เห็นหัวเหลืองอะ เห็นหัวเหลืองอะ เอา เพื่อเหยียบมันอะ
จักแหละ งัวเหยียบมั้ง งัวผ่านมัน ถ้าเป็นไข่เนี่ยบ่เอาดอก ไข่น้อยๆ นี่ อันนี้มันไข่อยู่บ่นี่ คือเป็นดินพ่อๆ ขึ้น
แม่น
แม่นบ่ ดอกบานนี้บ่เอาดอกนี่
เอา
เอาไปบอกเอสเสื้อเนาะ
ไม่ต้องเอาดอก ให้มันอยู่นี่แหละ เด้ไข่ อันนี้ก็ไข่ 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 อันนี้ก็ไข่
ไข่
ถ้ามาเหยียบนี่มันบ่ใหญ่
เออ แต่นี่ฝนก็ครึ่งนั่นเนาะ ไป นี่ละ พอได้แกงละมั้ง นี่ก็น้องกัน
โอเค ช่วงนี้เป็นไข่
นี่ค่ะ ไข่นี่ค่ะ ได้ทั้งเห็ดอัน ได้ทั้งเห็ดละโงก เห็ดลงฝนได้เต็มกระต่าพอดีค่ะ พออยู่พอกินแล้วล่ะคลิปนี้กะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ หน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ